รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะเป็นคนสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 2 มิถุนายนถึง 8 มิถุนายนนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าวันที่ 2 เลยต้นสัปดาห์ ดาวอังคารจะมีการย้ายราศีแล้วการย้ายในครั้งนี้เนี่ยนะครับเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีด้วยในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าจะเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากนะครับและดาวอังคารนี้เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนามีนเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาตุลโอ้โห ดูสิถ้าเจ้าเรือนการเงินไปหนักแน่นมั่นคงมีกำลังย่อมมีเรื่องดีนะครับและดาวอังคารนี้ยังเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษชาวลัคนาพิจิกอีกด้วยฉะนั้น4ลัคนานี้สัปดาห์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับและในเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะมีหลายลัคนาเลยที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพระเกตจะมีการย้ายราศีแล้วดาวพระเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตญาณพิเศษต่างๆนะในหลักเทวกำเนิดพระอิศวรก็นำพญานาคราชมาป่นให้เป็นผงปะพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดขึ้นเป็นเทวดาพระเกศและพญานาคราชก็เป็นตัวแทนของทรัพย์สมบัติต่างๆในวันที่ 18 พอดาวพระเกศย้ายราศีเนี่ยส่งกำลังถึงดาวพฤหัสด้วยเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญจะส่งกำลังกันดีมากเลยนะครับอาจารย์ก็เลยจะทำพิธีเนี่ยจุดเทียนนาคราชประธานทรัพย์นะครับในวันที่ 18 มิถุนายนเพราะเป็นมหาฤกษ์มงคลนะครับหนุนดวงชะตาใครที่อยากจะร่วมพิธีเข้าพิธีจุดเทียนหรือสนใจอยากจุดเทียนอาคมนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีจุดเทียนอาคมนคราชประธานทรัพย์ ขึ้น 12 ค่ำเดือน 7 ในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 วันอังคารธงชัย มหาฤกษ์แห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ดาวพระเกศตัวแทนแห่งนาคราช ตามหลักเทวกำเนิด จิตญาณแห่งความดีงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แรงครูกำลังครูเกื้อหนุนเกื้อกูล จะมีการย้ายราศีเข้าสู่ราศีทวาร ราศีเมธาตุดิน ส่งกำลังก่อกำเนิดปัญญาญาณ พลังแห่งความสำเร็จและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ หนุนดวงด้วยญาณบารมีแห่งพญานาคราช ราชาแห่งทรัพย์และความสุขทั้งปวง สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
และยิ่งไปกว่านั้น ดาวจันทร์เดินดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะมีตำแหน่งคุณภาพนะครับทางโหราศาสตร์เป็นมหาจักรนะแล้วก็โคจรไปเป็นมหาอุดเสร็จแล้วก็โคจรไปเป็นเกษตราธิบดีโอ้โหเดินดีทั้งสัปดาห์นะสัปดาห์นี้3ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด A บวก A บวกอันดับหนึ่งยกให้ลัคนากรกฎนะ ชาวกรกฎเนี่ยหลายคนอาจจะโอ้โหเหนื่อยรอคอยมีความกังวลใจทุกข์ใจมานะตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปดาวประจำตัวดาวจันทร์โคจรเป็นมหาอุดเลยนะในเรือนลาภะด้วยส่งผลอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จให้รีบคว้าเอาไว้สัปดาห์นี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะใครมีโอกาสไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกราบครูบาอาจารย์สิ่งเหล่านี้จะมาหนุนดวงชะตานะครับแล้วจะนำชีวิตเปลี่ยนแปลงสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะโดดเด่นมากๆเลยยกให้เป็น A บวกอันดับหนึ่งไปเลย A บวกอันดับ2ยกให้ลัคนามีน ชาวลัคนามีนเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน จะย้ายราศีมาเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังในเรือนการเงินโอ้โหฉะนั้นถ้าเงินดีทุกอย่างดีหมดแน่นอนนะมีเงินดีนี่โอ้โหทุกอย่าง happy นะฉะนั้นชาวลัคนามีนเนี่ย โดดเด่นมากๆนะครับในการเจรจาในการสื่อสารการเดินทางการจัดการติดต่อค้าขายต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างทำไปจะเป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้นรวมถึงโชคลาภด้วยนะครับ A บวกอันดับ3ยกให้ลัคนากัน ชาวลัคนากันเนี่ยนะ จะเป็นโอกาสที่รอคอยเกิดความสำเร็จสมปรารถนา ดาวไปประชุมรวมกันอยู่ที่เรือนสุภะสุภะหมายถึงความสุขความบริบูรณ์ความสำเร็จนะแล้วดาวจันทร์จะเข้ามาเป็นมหาอุดอีกโอ้โหส่งกำลังแบบดีเยี่ยมเลยนะจะส่งผลให้ชาวลัคนากันเนี่ยนะสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่รอคอยใครรออะไรมานานใครต้องการความสำเร็จใครต้องการการหลุดพ้นสำเร็จสมปรารถนาแน่นอนนะครับ
ไขรหัสชีวิตพลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงที่จะช่วยไขความลับและแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถล่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรมล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
คราวนี้มาดูเกรด B กันบ้างนะ3ลัคนาที่เป็นคนดวงดีเกรด B บวกนะ B บวกอันดับหนึ่งยกให้ลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษนะตอนแรกจะให้เป็น A บวกไปแล้วแต่มันมีนิดเดียวนะนิดเดียวคือชาวเมษเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองนะครับแต่เรื่องอื่นๆนะการงานการเงินจิตใจโอ้ยดีมากเลยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะเพราะดาวไปประชุมรวมกันอยู่เรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีด้วยส่งกำลังดีมากนะดีทุกด้านนะครับแต่มันติดนิดเดียวเพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะพอเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพอะไรต้องระวังเอาไว้นะใครอยากทวงหนี้ทวงหนี้ได้เลยนะมีโอกาสได้หนี้คืนด้วยนะสำเร็จสมปรารถนาก็ให้เป็น B บวกแล้วกันนะครับ B บวกอันดับ2ยกให้ลัคนากุม ชาวลัคนากุมเนี่ยนะหลังจากที่เหนื่อยมีปัญหาในใจอะไรมาพอสมควรแล้วตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มคลี่คลายนะคลี่คลายไปในทิศทางใหม่ การงานจะดีขึ้นมีตัวช่วยมากขึ้นได้เห็นช่องทางเห็นวิธีการมีโอกาสของความสำเร็จมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพียงแต่มันยังไม่ดีแบบสุดๆนะมันกำลังไต่ระดับขึ้นไปก็เลยยกให้เป็น B บวกไปนะครับ B บวกอันดับ3ยกให้ลัคนามังกร ชาวลัคนามังกรนะถือว่าสัปดาห์นี้ จะเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดี ดาวจันทร์เดินดีตลอดทั้งสัปดาห์เข้าสู่เรือนปุตตะส่งกำลังปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการการเริ่มต้นหรือหมายถึงลูกหมายถึงเด็กๆก็ได้นะมันจะมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นนะชาวมังกรรออะไรอยู่มันจะกดสตาร์ทได้ออกเดินทางได้เกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับฉะนั้นจึงยกให้เป็น B บวกอันดับ3นะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ Live สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี 2567 เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ